ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วพระใหญ่สกายวอล์กด้านในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดู ไป ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดต้นแปลงพระขอพรพระใหญ่ อันนี้เราก็จะหยอดตู้ค่ะ
เป็นสู่ท่านให้ได้เป็นร้อยเป็นพันเท่าค่ะอธิษฐานสิ่งใดไว้นะคะขอพรสิ่งใดไว้กับองค์พระพุทธขอให้ท่านนั้นสำเร็จผลทุกประการนะคะค่ะ
สกายวอล์คเชียงคานหรือสกายวอล์คภูคกงิ้วเนี่ยครับที่นี่เป็นที่ตั้งของพระธาตุภูคกงิ้วครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรหล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซินทองสูงกว่า สิบเก้า เมตร เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนที่ได้มาเยือน โดยบริเวณด้านหน้าเนี่ยครับเป็นที่ตั้งของสกายวอล์คเชียงคานครับที่ตั้งอยู่สูงกว่าระดับแม่น้ำโขงกว่า แปดสิบ เมตร หรือเทียบเท่ากับตึกสูง สามสิบ ชั้น โดยมีทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร กว้าง สอง เมตร โดยพื้นทางเดินนะครับเป็นกระจกใสชนิดพิเศษครับโดยมีตะแกรงเหล็กรองรับที่ออกแบบโดยเป็นพิเศษ ซึ่งรับประกันครับว่าปลอดภัยแน่นอน
สุภาพเข้าสกายวอล์ก
ไปเดี๋ยวเราจะ
ให้ท่านนั้นเดินอย่างแย้เข้าไปก่อนนะคะค่ะขยาย
ไปเดินที่สกายวอล์กกัน สวยสวยมาก
และด้วยความสูงระดับนี้นะครับถือได้ว่าเดินชมความงามไปได้เสียวไปด้วยเชียวครับ ซึ่งจากจุดจุดนี้นะครับเราสามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเหือง ซึ่งกั้นขวางระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวได้อย่างสวยงามเชียวครับ
อากาศร้อนหน่อย แต่ก็สวยดี มาแล้วก็ได้ดูแบบเขาเยอะเลย สวยแต่คนมาเยอะมากเลย เพราะว่ามันยังอยู่ในวันหยุดอยู่ไง คนก็เลยเยอะ
สำหรับจุดท่องเที่ยวที่นี่นะครับไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุครับแต่เราสามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่โดยรอบได้อย่างสะดวกครับ